ก็มาอยู่กับผมในมังงะที่มีชื่อว่า Magician for the Future นะครับ ก็ใน EP ที่ 11 แล้วนะครับ ก็สามารถไปรับชมกันได้เลยนะครับ ก็ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ ไปตายซะ ร่างกายขยับไม่ได้ เอื้อ เขารับมันไว้ได้ยังไงกัน ชึกตุบ น้องของเธอฝีมืออย่างมาก แถมศิลปะการต่อสู้อีก น้องเธอเป็นใครกันแน่ ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เขาต่างกับแต่ก่อนมาก เขาไปฝึกพวกนี้มาจากไหนกัน เขาสามารถสู้กับจี้ไห่ทั้งที่เลเวล 4ได้แบบสูสีมาก และดูเหมือนว่าจะเก่งกว่ารินอีกหลายเท่า ทำไมเราไม่เคยได้ยินชื่อเขาเลย เขาจะสู้จี้ไห่ได้จริงๆงั้นเหรอ ฮ่าฮ่า นี่แกคิดว่าจะทำอะไรฉันที่เลเวล 4ได้งั้นเหรอ ฉันสามารถขยี้แกด้วยมือเดียวได้เลยนะ หยุดดิ้นเป็นแมลงได้แล้ว ยังไงต่อสู้ยอมแพ้แล้วงั้นเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า ร่างกายขยับไม่ได้ แกทำอะไรของแก ถึงร่างกายแกจะแข็งสักเท่าไหร่ แต่ก็คงอยู่ในร่างนั้นได้ไม่นานใช่ไหมล่ะ พูดอะไรของแกวะ และคิดว่าอวัยวะภายในของแกเป็นยังไงมั่งล่ะ อวัยวะภายใน ก็อย่างที่บอกไปถึงร่างกายแกจะแข็งแกร่งแค่ไหน แต่อวัยวะภายในของแกก็คงไม่ทนเท่าภายนอกของแกหรอก ไม่มีทาง แกไม่มีแม้แต่อาวุธแกทำได้ยังไง มันไม่ได้ใช้เวทอะไรหรอก ก็แค่พลังกายเท่านั้น นะ พลังของพวกทหารระดับสูงเท่านั้นที่ใช้ได้นี่ มันทำได้ยังไงกัน อวัยวะทำลายอวัยวะ ฉันสามารถทำลายอวัยวะภายในของแกได้ ด้วยการเตะเท่านั้น ทีนี้หมดคำถามหรือยัง ไอเด็กเวรนี่ไม่อยากจะเชื่อ เธอโอเคไหม ฉันโอเค ขอบคุณนะ งั้นเหรอ มาฉันช่วย เป็นเด็กที่ดีใช้ได้เลยนะ แถมยังร่างยังแกร่งอีกด้วย ไม่อยากจะเชื่อว่ามีเด็กแบบนี้อยู่ด้วย แน่นอนก็เป็นน้องชายฉันนี่ หมิงช่วยฉันด้วยสิ ไม่ใช่ช่วยแต่แฟนของเธอนะ รู้แล้วนะ อย่าพูดแบบนั้นสิพี่ รู้แล้วนะ ครอบครัวของเราเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างมีชื่อเสียง คนอื่นคงไม่ยอมแน่ถ้าจะให้แต่งงานกับคนที่ไม่มีชื่อเสียงแบบนี้ แต่ว่าเขาช่วยเราไว้เราอาจจะช่วยเขาก็ได้นะ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ มังงะนี้นะครับ ก็ติดตาม รับชมกันได้ใน EP ต่อไปนะครับ ก็ไปสามารถโดเนทเพจผู้แปลด้วยนะครับ ไม่น่าแปลเลยนะครับ ก็สามารถอ่านของใครได้เพจในเพจผู้แปลเลยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับบายไว้เจอกันใน EP ต่อไปกันนะครับ โอเค